หลายแห่งก็เกิดความขัดแย้งระหว่างความมีเหตุผลในทางเศรษฐกิจกับความเป็นไปได้ทางการเมืองอันนี้คือตัวอย่างเห็นชัดการเมืองก็ไม่พอใจคุณอ้างเหตุผลทางเศรษฐกิจแต่ไปกระทบกับฐานเสียงกับอันนี้ขึ้นมาอันนี้อันที่หนึ่งครับ
ไปกระทบกับสัญญาประชาคมที่เขาเคยมีครับเชิญฮะ
ที่สอง ทางด้านเพื่อ ได้ครับกับประการที่สองนะครับต้องยอมรับว่าทางด้านเพื่อไทยนะฮะจะมีคนที่คิดว่าเขามีคนความสามารถเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็มีคนเก่งไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่แบงค์ชาติอย่างเดียวคุณพูดแบบนี้ผมก็มีนักวิทยาศาสตร์ผมมีนักเศรษฐศาสตร์เขามีความเชื่อมั่นที่ตรงนี้ผิดกับรัฐบาลชุดก่อนรัฐบาลชุดก่อนมีความรู้สึกว่าโอเคแม้กระทั่งคนที่เป็นรัฐมนตรีคลังเขาก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้ over confidence จนเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า มีความสัมพันธ์ในลักษณะที่เรียกว่าปล่อยไปตามที่ตรงนี้แต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็มีความรู้สึกว่าเขาก็มีคนที่มีความรู้ความชำนาญเยอะแยะเพราะฉะนั้นผมจะฟังคุณนะผมไม่ฟัง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในแง่ของทางด้านวิชาการเขาก็คิดว่าเขามองด้านอีกด้านหนึ่งได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกการหนึ่งแต่ถ้าเป็นพรรคที่เรียกว่าคนไม่เยอะหรืออะไรต่างคงจะไม่มีวิวาทะมากขนาดนี้นึกออกไหมนี่คือเหตุผลสองอย่างครับที่ผมคิดว่าเกิดเรื่องของนะฮะว่าวิวาทเป็นเรื่องที่กระทบกับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเมืองนะครับการเรื่องที่สองศักดิ์ศรีครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตดูแม้กระทั่งที่ทางด้านของแบงก์ชาติว่าทางด้านของเพื่อไทยก็ฟัดเอาเรื่องของพรบออกมาพูดเลยคุณไม่เห็นนะครับแบงก์ชาติเวลาจะดำเนินมาตรการต้องคำนึงถึงแนวคิดของรัฐบาลด้วยพยายามจะตอบโต้ในทางนี้ครับเพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าเขามีคนที่เก่งสามารถที่จะตอบโต้ทางนี้ได้อันนี้คือสองเหตุผลที่ทำให้เกิดการขัดแย้งกันนะ
ความขัดแย้งนี้มันจะจบลงยังไง
ผมคิดว่าอย่าไปมองไกลถึงขนาดนั้นครับ ขณะนี้เพียงแต่มองว่ามันมีความขัดแย้งทางด้านวิวาทะแต่ผมขอเรียนว่าก้าวต่อไปที่เราดูวิวาทะตัวนี้จะต้องไม่ออกมาในขณะที่เป็นการกระทำซึ่งไปสร้างแรงกดดันหรืออะไรอย่างหนึ่งเพื่อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอันนั้นต่างหากที่เราต้องวิเคราะห์ต่อเพราะว่าถ้าทำแบบนี้กันปั๊บมันก็จะมีประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของหลักการซึ่งจะไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจและการเมืองไทยถ้ามีการแบบนี้กลับมาที่3การเปลี่ยนแปลงนั้นบางครั้งก็บอกเฮ้ยผมอาจจะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งดีก็ได้นะครับมาเปลี่ยนอีกทางหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆดีก็ได้คืออะไรครับผมอาจจะเอาอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าคนคนนั้นก็อะไรครับอาจจะมีแนวคิดเหมือนกับทางด้านแบงก์ชาติปัจจุบันผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่โดยปกติถ้าในภาวะที่มีการเปลี่ยนแบบนี้มักจะเปลี่ยนผู้ว่าที่จะมีแนวคิดณลงรอยไปทางรัฐบาลซึ่งอันนั้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าไม่มีการถ่วงดุลขณะนี้ยังไปไม่ถึงขั้นนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ไม่ต้องไปตีไกลโอ้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน เสถียรภาพทางการเงินการคลังอะไรต่างๆแต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งแล้วนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางด้านผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงในโดยใช้เกณฑ์ในไครทีเรียทางด้านการเมืองอันนั้นจะมีประเด็นปัญหาสำหรับพวกเราในอนาคตนั่นหมายความว่าเสถียรภาพทางการเงินซึ่งทางการเงินกับทางด้านการคลังเนี่ยมันจะถูกกระทบในระดับหนึ่งขณะนี้ผมคิดว่าอย่าไปไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับเอาแค่ว่าไอ้ตัววิวาทะตัวนี้อย่าให้ลามปามเพราะยิ่งไปลามปามเรื่องมันยิ่งใหญ่เลยนะขนาดนี้ยังไปไม่ถึง
วันก่อนเนี่ยก็ไปรับมอบทองคำจากคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกนี่แหละเชิงสัญลักษณ์บางอย่างที่ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยน่าจะต้องมีอะไรที่หนุนหลังท่านอยู่อาจารย์สมชายไม่มองถึงขั้นนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ยังไม่มองถึงขั้นนั้นครับ คุณอย่าลืมนะการเปลี่ยนแปลงขณะนี้ไม่เหมือนแบบหลายสิบปีแล้วแน่นอนครับมันอาจจะมีความหลงเหลืออยู่สนับสนุนอย่างนั้นแต่การสนับสนุนนั้นการเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเราลองคิดดูสิครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับสถานการณ์ไม่เปลี่ยนลองคิดดูสิครับเพื่อไทยได้คะแนนเสียงเป็นอันดับ2ตั้งรัฐบาลก็นะคุณทางด้านการอะไรครับคุณทักษิณกลับมาสถานการณ์อันนี้มันแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นมรดกหลงเหลือมันยังเหลืออยู่บ้างเพียงแต่อย่าเอามรดกนั้นมาตีความถึงด้านปัจจุบันมันยังไกลไปกว่าตรงนั้นครับโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะต้องนี้ว่าการแยกขั้วตัวนี้มันยังคงอยู่แต่ว่าจำนวนของการคงอยู่เนี่ยมันลดลงไปเยอะแยะคนหนุ่มคนสาวก็ขึ้นมาเยอะไอ้คนที่เคยมีประเด็นปัญหากันน้อยเพราะฉะนั้นเพียงแต่เราเห็นภาพนั้นไปนึกถึงอดีตนะครับทั้งที่จริงๆมันมีการเปลี่ยนมันยังไม่ไปไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ